ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิป สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับ สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า แปดนาฬิกา ช่วงเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกานะครับ สำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลงสองช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า แปดนาฬิกา ตอนเที่ยง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที เรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับรอยยิ้มของฉีฉันฉือถ้าเปื่อยๆอยู่ตรงนี้และมาเห็น เขาจะต้องรู้ดีว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรดีแน่ๆ แสงสีดำอันทรงพลังพุ่งออกมาจากเขาอีกครั้งในช่วงเวลาต่อมาสีดำและสีขาวก็สลับกัน ความมืดมิดและเขตแดนเฉียนโอที่พวยพุ่งแทบจะหายไปพร้อมๆกัน ถูกแทนที่ด้วยแสงสีขาวพร่างพราย นี่คือเทคนิคการระเบิดน้ำแข็งภายในระยะที่กำหนด วัตถุที่ถูกแช่แข็งทั้งหมดจะได้รับผลกระทบจากวิชาระเบิดน้ำแข็งแม้ว่าหัวหวีเฮ้าในปัจจุบันจะไม่สามารถใช้วิชาระเบิดน้ำแข็งเพื่อประสานพลังวิญญาณในวิญญาณยุทธการต่อสู้แห่งความเกลียดชังของมันได้ แต่ปล่อยให้ไขมันของมันโดนแช่แข็งและระเบิดออกมาก็พอแล้ว สิ่งนี้เป็นเพียงการโจมตีที่กระทบถึงรูเกิงเกิงทันที ในที่สุดหยางเฟิงก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนในเสียงระเบิดอันดังสนั่นแสงที่บิดเบี้ยวรอบๆดูเหมือนจะเรือนลางทันใดนั้นเขาก็เห็นด้วยตาตนเองว่ามีก้อนไขมันขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง รูเกิงเกิงกรีดร้องและล้มลงขณะนั้นหัวหวีเฮ้าและหวังตงก็มาถึงที่นี่ในด้านข้างแสงสีทองเข้มข้นกลายเป็นคมดาบแสงขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ร่างที่บอบช้ำของรูเกิงเกิง เสียงคำรามของมังกรแห่พร่าดังออกมาจากปากมังกรกระดกเปลวไฟวิญญาณในดวงตาของเขาลุกโชนอย่างรุนแรงแสงสีน้ำเงินเย็นเยือกทั่วทั้งร่างพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวกรากพุ่งเข้าใส่หัวหวีเฮ้าและหวังตงเอ๋อที่กำลังโจมตีรูเกิงเกิงอย่างดุเดือด กระแสน้ำสีฟ้าสายดูดน้ำแข็งนี้ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าห้าเมตรดูเหมือนน้ำแข็งย้อยขนาดใหญ่ที่พุ่งออกมาในพริบตา ขณะนั้นเวทีการแข่งขันทั้งหมดก็ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง ในขณะนี้มีสายฟ้าร้องฟ้าแลบกับลมแรงและฝนตกหนักจากท้องฟ้ามีเสียงระเบิดดังขึ้นจู่ๆประติมากรรมน้ำแข็งขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นบนเวทีการแข่งขันการโจมตีที่เต็มกำลังของหยานเฟิงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นในฐานะกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้เขากลับกลายเป็นมังกรกระดูกอีกครั้งพลังต่อสู้ของเขาทรงพลังมากจนเขาคือผู้ที่เก่งขามที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ ทันทีที่ประติมากรรมน้ำแข็งขนาดมหึมาถูกแช่แข็งมันก็กลายเป็นผงน้ำแข็งนับไม่ถ้วนและกระจัดกระจาย พลังน้ำแข็งอันชั่วร้ายเต็มไปด้วยความเกลียดชังของวิญญาณที่เคียดแค้นและความปรารถนาที่จะทำลายล้าง หลังจากโจมตีเป้าหมายก็ถูกทำลายทันที มันน่าจะจบแล้วดวงตามังกรกระดูกขนาดมหึมาของหยานเฟิงมีร่องรอยแห่งความภาคภูมิใจอยู่บ้างแต่ในชั่วพริบตาถัดมา ความภาคภูมิใจนั้นกลับกลายเป็นความตกตะลึง แสงที่บิดเบี้ยวที่อยู่รอบตัวเขาสลายไปและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นลอยอยู่ในอากาศไม่ไกลจากเขามันคิดอยู่ในใจว่าทำไมพวกมันยังไม่ตายพวกมันน่าจะตายสนิทเพราะรัศมีแห่งการทำลายล้างของข้าทำไมมันยังอยู่อีกล่ะ สิ่งที่หยานเฟิงเห็นก็คือหัวหวีเฮาที่ลอยอยู่กลางอากาศด้วยความช่วยเหลือของหวังตงเอ๋อและเขาก็พบว่าหลู่เกิงเกิงสหายของเขาได้หายไปเช่นเดียวกับเจ้าอ้วนที่น่ารังเกียจทุกสิ่งบนเวทียังคงเหมือนเดิมเพียงแต่สหายตัวใหญ่ได้หายตัวไปมันเป็นไปได้อย่างไร ก่อนอื่นข้าต้องบอกว่าความแข็งแกร่งของเจ้าแข็งแกร่งมากหวีเฮายิ้มเล็กน้อยและพูดกับหยานเฟิงหัวใจของหยานเฟิงจมลงและในที่สุดก็เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ เจ้าทำได้ยังไง ในกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้พลังจิตของข้ากำลังลุกไหม้เป็นไฟแห่งจิตวิญญาณมันสามารถทำลายความสามารถในการควบคุมจิตใจส่วนใหญ่ได้ ระดับการฝึกฝนของเจ้าก็ต่างจากข้ามากเป็นไปได้อย่างไรหยานเฟิงเข้าใจแล้วทันใดนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเขามองเห็นหลู่กงเกิงเป็นหัวหวีเฮาและหวังตงแต่ทว่ากลอุบายของหัวหวีเฮาทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากหัวหวีเฮาพูดอย่างใจเย็นว่า แล้วเจ้าคิดว่าข้าจะบอกเจ้าหรือไม่ หัวมังกรกระดูกยักษ์ยกขึ้นและพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าฆ่าสหายของข้าไปอีกคนแล้วข้าจะทำลายจิตวิญญาณของเจ้าและปล่อยให้เจ้าสัมผัสกับการทรมานมากที่สุดการเจ็บปวดมากที่สุดก่อนที่เจ้าจะตายหัวหวีเฮายิ้มและกล่าวว่าเจ้าสามารถทำแบบนั้นได้หรือไม่ หยานเฟิงพ่นลมอย่างเย็นชาและพูดว่าพลังที่ต่างกันนั้นไม่อาจชดเชยด้วยกลอุบายได้ถ้าข้าจำไม่ผิดหลังจากที่เจ้าหลอกข้าเมื่อครู่นี้พลังจิตของเจ้าก็อ่อนล้าลงมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นพลังจิตของข้ายังมั่นคงในการป้องกันทางกายภาพการโจมตีของเจ้าไม่อาจเอาชนะข้าได้นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าไม่ใช้พลังจิตนั้นควบคุมและแทรกแซงข้าต่อไปเจ้าพ่ายแพ้ในเกมนี้แล้ว จริงๆงั้นเหรอก็ลองดูสิดวงตาของหัวหวีเฮาพริบตาด้วยความเย็นชา ดวงตาตั้งตรงบนหน้าผากของเขาวาบขึ้นทันทีทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องลงมาจากท้องฟ้าสาดส่องลงมายังหยานเฟิงอย่างแม่นยำทันใดนั้นหยานเฟิง รู้สึกเพียงว่าหัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่านไปทั่วร่างดูเหมือนว่าทุกสิ่งรอบตัวจะมืดมิดลง นี่มันทักษะอะไรกันเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรกับข้าเลยแต่ทำไมมันถึงทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจมากเลย ฆ่ามันฆ่ามันความคิดบ้าๆแล่นเข้ามาในหัวของหยานเฟิงแสงสีฟ้าน้ำแข็งบนร่างของเขาพวยพุ่งขึ้นอย่างกระทันหันแม้แต่กระดูกสีอ่อนก็กลายเป็นสีฟ้าน้ำแข็งในใจของเขามีเพียงความคิดเดียวนั่นคือการฆ่าหัวหวีเฮาที่อยู่ตรงหน้า รอบๆร่างของหัวหวีเฮามีรัศมีที่ก่อตัวขึ้นจากดวงตาสีเงินขนาดใหญ่ตั้งตรง และแสงสีเงินกำลังทวีความรุนแรงขึ้นไม่เพียงเท่านั้น เขาและหวังตงเอ๋อที่อยู่ข้างหลังก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆเช่นกัน ใดนั้นเวทีก็สว่างขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ราวกับวงแหวนสีทองสีขาวเปล่งประกายออกมาจากหัวหวีเฮาทันใดนั้นแสงสีทองและสีเงินสองสีก็สว่างขึ้นบนเวทีการแข่งขันทั้งหมด แสงนี้ปรากฏขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรงเกินไปจนทำให้เวทีกลายเป็นแสงจ้าในพริบตาประกอบกับพายุที่โหมกระหน่ำอย่างกระทันหัน ผู้ชมต่างก็ตื่นเต้นแต่ในขณะนี้ไม่มีใครเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวที มีเสียงดังเกิดขึ้นแสงสีทองและสีเงินสองสีคงอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนจะหายไป แต่บนเวทีกลับมีการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึงอีกครั้ง ก่อนหน้านี้เขาถูกลอยอยู่กลางอากาศและปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา ยกระดับกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ไปสู่ขีดสุดเตรียมที่จะทุบมังกรกระดูกไปที่หัวหวีเฮาและหวังตงเอ๋อและกระแทกพื้นอย่างรุนแรงพร้อมกับเสียงคำรามนั่นคือที่มาของเสียงนั้นทันใดนั้นแสงสว่างจากรูม่านตาแนวตั้งบนหัวหวีเฮาก็หายไป หวังตงเอ๋อหุบปีกและโอบล้อมร่างของเขาไว้ แสงสีทองสุกใสส่องขึ้นเสียงคำรามมังกรอันลึกซึ้งและเสียงร้องอันไพเราะดังขึ้นเกือบจะพร้อมๆกันทันใดนั้น แยกร่างหนึ่งออกจากด้านหน้าและด้านหลังของหัววีเฮาร่างนั้นกลายเป็นสามร่างกลางอากาศ เบื้องหน้าคือเทพีแห่งแสงและด้านหลังคือเทพีแห่งแสงสีทองเช่นกัน ร่างสีทองงดงามสองร่างประจันหน้าและหลังของหัววีเฮาร่างทั้งสามก่อตัวเป็นภาพประหลาดกลางอากาศน่าเสียดายที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นดวงตาของเทพีแห่งแสงทั้งสองได้อย่างชัดเจนท่ามกลางพายุที่รุนแรงนี้ดวงตาของพวกเธอเป็นของจริงพวกเธอร้อนซับซ้อนแต่ก็ไม่เคยเหมือนกัน แสงที่ทองสองดวงพุ่งเข้าหาร่างตรงกลางพร้อมกันร่างตรงกลางมีแสงสีขาวและแสงสีเขียวลอยอยู่พร้อมกันสีทองสีขาวสีฟ้าอมเขียวสีน้ำเงินและสีม่วงรัศมีสีสันระยิบระยับเหล่านี้พุ่งขึ้นจากจุดศูนย์กลางที่สุดแทบไม่เรียงลำดับใดๆเลยใต้ร่างนั้นก็มีรัศมีสีม่วงสีทองปรากฏอยู่ด้วยมันไม่ใช่วงแหวนวิญญาณแต่เป็นรัศมีที่มีลวดลายงดงามตราการตาเมื่อรูปแบบแสงเหล่านี้ผสมกันจะเกิดเป็นรัศมีที่ซับซ้อนและลึกลับ ร่างสีม่วงสีทองก็เคลื่อนไหวเช่นกันในชั่วพริบตาความเร็วของมันพุ่งถึงขีดสุดที่ไม่อาจบรรยายได้ในพริบตาแต่มันไม่ได้พุ่งไปตามลมแต่พุ่งออกไปด้านข้าง ร่างสีม่วงสีทองเหมือนกับสายฟ้าสีม่วงสีทองที่สว่างขึ้นบนท้องฟ้าอย่างกระทันหันพุ่งผ่านราชาโครงกระดูกสีดำไปฝ่ามือสีม่วงสีทองที่หุ้มด้วยเกราะฝ่ามือบังเอิญไปกดทับศีรษะขนาดใหญ่ของราชาโครงกระดูกที่ยังไม่เข้าใจแสงสีม่วงสีทองวาบขึ้นและหายไปมีเสียงระเบิดดังขึ้นราชาโครงกระดูกหัวของเขาระเบิดแสงสีขาวพุ่งเข้าใส่หัวที่แตกของเขาในทันทีทันทีที่มันลอยขึ้นเปลวไฟแห่งวิญญาณที่ปรารถนาจะหลบหนีก็สลายหายไปในแสงสีขาวศักดิ์สิทธิ์ บนเวทีการแข่งขันเสียงกรีดร้องอันเศร้าโศกดังมาจากทุกทิศทุกทางร่างอันมหึมาของราชาโครงกระดูกร่วงลงสู่พื้นกระดูกสีดำดูเหมือนจะสูญเสียพลังในการรองรับทั้งหมดและแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับไม่ถ้วน ในที่สุดหยานเฟิงก็ตื่นตระหนกเมื่อเขาเห็นร่างสีม่วงสีทองอีกครั้งราชาโครงกระดูกก็ตายในการต่อสู้จริงๆแม้ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับการที่ราชาโครงกระดูกถูกวิญญาณที่เขากักขังไว้กดขี่และถูกทำลายล้างแต่พลังทำลายล้างในขณะนั้นช่างน่าทึ่งจริงๆแม้แต่ไฟวิญญาณก็หนีไม่พ้นเขาจึงถูกวิญญาณอาฆาตสังหารดวงตาของร่างสีม่วงสีทองยังคงปิดอยู่ทันใดนั้นก็ลอยค้างอยู่กลางอากาศปีกมังกรเปิดออกด้านหลังรัศมีสีม่วงจางๆและรัศมีสีม่วงสีทองใต้ฝ่าเท้ายังคงเปล่งประกาย หลังจากฟังเสียงลมฝนก็เปลี่ยน สายฝนที่เทกระหน่ำราวกับถูกแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นพัดพาไปและแท้จริงแล้วมันกลับรวมตัวกันในอากาศหน้าศูนย์กลางของเวทีการแข่งขันมีน้ำฝนปริมาณมากไหลทะลักเข้ามาทางเข้าวงกลมที่ด้านบนของฝาครอบป้องกันราวกับน้ำตกที่ไหลลงสู่เวทีการแข่งขันด้วยแรงกระแทกที่ลดลงเมื่อฝนตกลงมาก่อนที่จะถึงพื้นดินสองร้อยเมตรการเคลื่อนไหวของมันก็ช้าลงอย่างกระทันหันและภายใต้ หมอกน้ำแข็งจางๆ พวกมันก็กลายเป็นหิมะที่ตกหนักจากนั้นก็ตกลงมาสู่เวทีการแข่งขัน เขาสามารถใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาติได้งั้นเหรอ นี่คือความสามารถของราชทินานามพรหมยุทธ์ใช่หรือไม่ หลังจากตกใจอยู่หลายครั้ง หยานเฟิงรู้สึกราวกับว่ากำลังแบกภูเขาไว้ เขารู้ว่าเขารอต่อไปไม่ไหวแล้ว ร่างสีม่วงสีทองโจมตีและสังหารราชากระดูกด้วยฝ่ามือที่เหมือนหากระสุนที่พุ่งลงมาจากพื้นดิน ทิ้งเงาลึกไว้ในใจของเขา ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม คำพูดเหล่านั้นจึงชัดเจน มังกรกระดูกเปล่งเสียงขึ้นฟ้า แสงสีฟ้าน้ำแข็งบนร่างของเขาพวยพุ่งขึ้นอีกครั้ง เกล็ดหิมะที่ร่วงโรยบนฟ้าจะยิ่งเพิ่มพลังให้กับเขา มังกรกระดูกเองคือผู้ส่งสารแห่งความชั่วร้าย ชั่วขณะหนึ่ง แสงสีฟ้าน้ำแข็งบนร่างของหยานเฟิงกำลังเปล่งประกายลุกโชนราวกับเปลวไฟ ร่างมังกรกระดูกของเขาพองตัวขึ้นอีกครั้ง ความยาวลำตัวพุ่งทะยานขึ้นหลายเมตร จากนั้นเขาก็พุ่งเข้าสู่ร่างสีม่วงสีทองด้วยแรงเหวี่ยงไปข้างหน้า หากไม่สำเร็จเขาก็จะต้องพ่ายแพ้ทันที ก่อนที่ความมุ่งมั่นของฝ่ายตรงข้ามจะพัฒนาเต็มที่ การโจมตีเพียงครั้งเดียวจะตัดสินผู้ชนะ ร่างสีม่วงสีทองที่ลอยอยู่กลางอากาศดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ ร่างนั้นยกมือขวาขึ้นและชี้นิ้วชี้ขึ้นไปในอากาศทันใดนั้น หิมะที่โปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าก็ร่ายรำ กลายเป็นกระแสน้ำแข็งไร้หิมะขนาดมหึมา ที่โปรยปลายลงมาจากท้องฟ้า อุณหภูมิบนเวทีการแข่งขันทั้งหมดก็ลดลงอย่างน่าตกใจ แม้แต่แผ่นป้องกันสีเหลือง ก็ค่อยๆที่จะเปลี่ยนเป็นสีขาว วิญญาจารย์ที่รับผิดชอบในการดูแลรักษาโรคป้องกัน รู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น ราวกับว่าความหนาวเย็นที่รุนแรงสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาผ่านโล่ป้องกันเครื่องมือนำทางวิญญาณได้ นี่มันพลังอะไร ในฐานะกรรมการระดับราชทินานามพรหมยุทธ์เจิ้งจ้าน ก็ดูโง่เขลาไปเล็กน้อย อุณหภูมิร่างกายที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้เขารู้สึกหนาวสั่นขณะฝึกฝน ต่อให้มีคนขอให้เขายุติเกมนี้ เขาก็คงทำไม่ได้ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าหยุดตอนนี้ เขาอาจจะเสี่ยงบาดเจ็บก็ได้ นี่เป็นการกระทำโดยคนรุ่นใหม่ที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีจริงๆงั้นเหรอ มังกรกระดูกขนาดใหญ่มีการเคลื่อนไหวที่ไม่ย่อท้อ เกือบจะกางปีกออกและกระพือปีกในวินาทีถัดมา และได้บินไปถึงร่างสีม่วงสีทองแล้ว ในขณะนี้มองเห็นร่างสีม่วงสีทองยกมือซ้ายขึ้นและกดไปข้างหน้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ